ไปเอาแต่ละต้น หกมือเจ็ดมือจึงค่อยได้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งบางต้นก็สิบกว่ามือ
จะเอาขึ้นได้
อืม ขึ้นยาก
บอกก็มาบอกพระซะด้วย
อืม
ถ้าบอกฆราวาสก็จะได้เอาอยู่หรอก <laughs> บอกกันบ่บอกว่าบอกพระ
เอา เอา
แนวใดชาวบ้านที่เมืองเขาเอาบ่ได้เนี่ย
แน่นละ
พระพระเอาได้เบิดเลยกัน
เออ เนี่ยใดเนี่ยเนี่ยใดชาวบ้านชาวเมืองเอาว่าได้ห่วยพระเอาได้หมดเนาะ
เออ
มันสิอยู่ยากคนนี้ก็จะ
ว้ายเฮ็ดเห็นแนวเขาเฮ็ดบ่ได้หรอกพระ
อืมเป็นแนวเขาเฮ็ดบ่ได้จังวะ
เอ้หลวงปู่เคยจำพรรษากับปู่ลี่บ่ครับ เคยบอก
บ่ บ่เคย
ปู่รู้บ่ครับเพิ่นเคยอยู่หม้องใดแหน่รู้บ่
อืม เอ้า เพิ่นเลย ออกบรรดาแล้วก็มาอยู่ ทำพระอยู่เคยอยู่
เพิ่นว่าอยู่กับหลวงปู่จันท่า
อืมอยู่บนหลวงปู่จันทาเดี๋ยวนี้หลวงปู่จันทาก็อยู่หันอยู่
เพิ่นท่าคนละจันท่ากับเพิ่นบอก
คนละจันทากับพระจิต
เออแต่จันท่าน่ะก็อยู่หั่นอยู่
อืมเดี๋ยวนี้จันทาอยู่อันทำพระก็อยู่อยู่
รถตู้ขึ้นได้บ่ครับเนี่ย
ขึ้นได้อยู่
อืมบ่ยากบ่ครับทาง
อืมอืม ขึ้นได้อืม ได้ทั้ง เป็นทั้ง หินลูกลังไปถึงคุณแล้วดีอยู่ ทั้งคุณแลนชูมือชูมืออยู่
อืมก่อนก่อนที่เพิ่นเพิ่นสิมาอยู่นี่ไอ้ที่ทำไมเป็นนิมนต์เพิ่นบ่ติครับ
อืม
ปู่ปู่เล่าให้ฟังหน่อย
ก่อนเพิ่นดินไปอยู่นี่สีทำไมไปนิมนต์เพิ่น ช่วงหนึ่งเพิ่นมาอยู่ ปี เฮ้ยเพิ่นออกไปเรื่อยนะ ไปอยู่ทั้งเมืองเลยนี่แหละหลายแห่งอยู่
ครับ
อืมไปไปถามเพิ่นออก
รู้จักอยู่ดอกครับแต่ว่าเนี่ยหม้องก่อนที่มาอยู่เนี่ยวัดภูทองเนี่ย
อืม อืม อืม
ชื่อนี่มันชื่อเก่าบ่ครับวัดป่าภูทองเนี่ย
บ่
แต่ก่อนชื่อว่าจั่งใด
คือผู้ดิน
โอ้ภูดิน
อืม
วัดป่าภูดิน
อืมวัดป่าผู้ดิน ต่อมาหลวงปู่มหาบุญมีมาอยู่นี่
บุญมี
อืม ผมมีอยู่วังเรื่อง
สิริทโลโอ้นั่น
อืม อืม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 
อ่า
มาอยู่นี่เพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ ท้อง
อืม
เพราะว่าวัด ป่าผู้ดินของเขาเขาก็ตั้งขึ้นอยู่ทั้งนั้น
ชื่อมันซ้ำกัน
อยู่ที่มันซ้ำกันที่วัดป่าผู้ดินสองวัด
อ่า
เขามาเขามาถามหาวัดป่าผู้ดินเขาหลงไปพุ่น อืม
โอ้
ก็มาหาหลวงปู่
หลงวัด
อืม หลงหลงไปหาป่าพุ่นอืมไปพุ่นผมบ่แม่นหลวงปู่มหาบุญมี
อ่าอ่า อืม
โอ้ว่าหลวงปู่อยู่วัดป่าพุ่นไปวัดพุ่นว่าซั่น อืมหลายหมู่หลาย เล่าหลายหลวงปู่เพิ่นก็เลย
เปลี่ยน
มาเปลี่ยนเป็นเอา
ภูทอง
เปลี่ยนเป็นภูทองซะว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
อืม ก็พอดีหมู่บ้านเขามันใหญ่ เขาก็เลยแยกออกเป็นหมู่อีกหมู่หนึ่ง อืม บ้านผู้ดินนี่
ครับ
เขาก็แยกออกมาเขาก็เลยมาตั้งเป็นบ้านบ้านภูทองใส่ชื่อกันกับ ชื่อเดียวกันกับเป็นบ้านภูทอง
อ๋อเป็นเป็นบ้านภูทอง อ่า
อืม อืม ผู้นี้ก่อนจะมาอยู่นี่ ก็ เพิ่น อยู่ไสนอ เฮาก็จำบ่ได้ครับ ช่วงนั้นเฮาอยู่ เทิงภูลังกาน้ำหลวงปู่บุญมีนี่ล่ะปู่บุญมีบ้านนาคุณนี่ อืม มันเคยอยู่นำกันดี คันเฮานั่นก็เพราะแต่ว่าเพิ่นพูดบ่ชัดปานใดหลวงปู่บุญมีบ้านนาคุณ เพิ่นรู้จักกันดีเรื่องประวัติหลวงปู่นี้หลวงปู่บุญมีนี่
ครับ
อืมไปอยู่ไสอยู่ไส
ครับ
อืม
ก็ได้เรื่องในเล่าอยู่ครับแต่ก็รู้อยู่ว่าคนอยู่ไส
อืม อืมอืม
บันใต้อยู่สองปี
อืมเออแม่นอยู่บนใต้
อ่าครับกับน้องแซง
อืม อืมอยู่หนองแซงน้ำหลวงปู่บัว
ทำสหาย
ทำสหายก็อยู่
สวนกล้วย
อืมอยู่สวนกล้วย
กกกอกเลย
อืมอยู่บนกกอกอืม
ครับแล้วก็ผู้หลัด
อืมอืมอืม
เขาหลัด
อืม
อาจารย์นั่น
ห้วยลาด
อยู่เป็นติ๊กห้วยลาดอ่ะ
เออวันห้วยลาดอืม
ครับ
เป็นห้วยลาดเขาก็ไปอยู่อืม
ก็นู่นแหละห้วยทราย
มันสวนกล้วยห้วยลาดวันห้วยทราย
ครับ
อืม
เออตัวนี้แตะก้อนนี่แรกๆเริ่มไผมาสั่งครับผู้ผู้ท่องนี่
เริ่มแรก หลวงปู่ เอ่อบัวคำ
ผู้บัวค่ำ
อืม
ผู้บัวค่ำนี่สิเป็นอาจารย์หลวงปู่ลีบ่เนาะ
เออเออเคยเคยเที่ยวน้ำกัน ที่มันอาจารย์บนหรือมัน
นี่เพิ่นหมู่กัน
อืมเอออาจารย์นี่ละผู้บัวคำนี่ละพาคนไปบวช
ก็นั่นแหละผมว่าเออเนี่ยอาจารย์บัวค่ำเนี่ยแหละ
เออ เอออาจารย์บัวคำเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันวันไหววันหนองบัวบาน
ครับครับ
อืมเริ่มมันจะไปบวชนี่ อาจารย์บัวคำมันก็มาบ้านพอดีไปงานศพหลวงปู่มันพอดี
ครับแม่นล่ะ
ก็เลยไป นี่ว่าท่าน
อืม
อืม ไปงานศพหลวงปู่มันว่าท่าน ว่าท่านนี่เขานาคได้ไป
ครับ
ไปกับเขานาคเกี้ยนนาคบวชดูคนล้วนนะ
ครับครับ
บ่ได้บอกไพ่วันเอาไว้
อืม
<laughs> ไปนมัอาจารย์ซื่อๆได้
ครับ
หลวงปู่นี่ไปบวชนี่
อ๋อเนี่ยผู้บัวค่ำ
อืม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 
อืม
ผู้บัวคำนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชอบ
อ๋อ
อืม ก็บวชมากเลย ก็ยังว่าเราไปอยู่ หลวงปู่ชอบน้ำกันนั่นแหละหรือบงหรือจังไหนนี่ละ ก็บ่รู้จักแต่ได้ยินตั้งแต่ว่าไปบวชน้ำนั่นละ
อ๋อแต่วัดนี้หลวงปู่บัวค่ำคนจะมามาเริ่มแรกมาอยู่
อืม อืม ก็เริ่มแรกจริงๆครูบาอาจารย์ที่มาอยู่นี่ ก็หลายองค์อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้สร้างเพิ่นมาปลุกกระต๊อบปุ๊บ
ภาวนา
ภาวนาซื่อๆสมัยหลวงปู่มั่นเพิ่นมาอยู่บ้าน
มันพื้บ่
ผือนี่
ครับ
อืมอยู่บ้านข้อ
เออมันข้อ
อืมบ้านข้อวัด อันนี้
แล้วท่านอาจารย์ทูตนี่บ่
บ่ บ้านข้อหนึ่งอีกอยู่นี่นะ อืม เพิ่นมาอยู่นี่หลวงปู่มั่นบ่มันข้อนั่นอยู่ข้อนี่อืม
คนละข้อ อ๋อที่หลวงปู่มั่นอยู่บ่มันข้อพุ่นติ
บ่อยู่ข้อนี่ข้อนาลายนี่
อืม
อืม
ที่ตอนนี้เป็นวัดป่าเฮาบ่คั่นน่ะ
เป็นวัดป่าเฮานั่นล่ะอืม กุฏิหลวงปู่มั่นก็ยังอยู่เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้อยู่
ไปไกลบ่ขนาดนี้
บ่ไกล ทางไปวัดหลวงปู่ บุญมีบรรณคุณนี่นะอืม ออกจากบ้านผือไปไป
อืม
โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลก็ตรงไปตรงไปมันก็จะมีทางไปบ้านค้อ
ขอหน้าไล่ดิ
อืมบ้านค้อนาลาย อืมไปดู
อ๋อหมู่หมู่ก็เลยมา อยู่ในรัศมีธรรมของเพิ่นนี่
เอออยู่ในรัศมีถ้ำของหลวง
พอได้ย่างพอได้พอได้ย่างไปฟังเทศน์
พอได้ย่างไปฟังเทศ
ครับ
มีหลวงปู่ตื้อหลวงปู่ แหวน อยู่นี่สมัยนั้น
ครับ
อืม ปู่ หลายครูบาอาจารย์หลายองค์อยู่มันอยู่นี่
อืม
ตอนสมัยนั้นเป็นป่า เป็นวัดเก่า มีซาก <coughs> โบสถ์อยู่นี่ มีซากโบสถ์อยู่นี่วัด วัดบ้านเขาเจ้าว่ามีโบสถ์เขาเจ้ามาบวชโบสถ์วัดเก่านี่แหละอืม มีสีมามีอะไร
อืม
เจ้ามาก็เที่ยวครูบาอาจารย์ก็เที่ยวมาพักภาวนาอยู่เรื่อยอยู่เรื่อย ที่มาสั่งขึ้นมามีศาลามีกุฏิลงผู้ค้ำผู้ปูบัวค้ำนี่ละ อืม
อันนี้มีมีวัดวัดเก่าติครับเนี่ย
อืม
ไม่มีอยู่หม้องใดซากมีอยู่บ่
ซากหมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
อืม
อืม
ซากผมหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตรงผ้าดีกว่าครับ ข้างล่างข้างล่างล่างก็ได้ครับ อืม เออข้างก็ได้ครับ อ๋อซากซากโบสถ์ยังอยู่ติขนาด
อืม บ่ พระเจ้าลือเฮ็ดโบสถ์ใหม่ใส่แล้ว
อ๋ออันนี้วันนี้เขามีโบสถ์อยู่บ่หน่อยวันนี้
อืม มีอยู่
อ๋อ
หลังไปหัน
เอาเดี๋ยวสิไปถ่าย
อืม
โบสถ์ได้ได้ปิดบ่หน่อยล็อกบ่
บ่ได้ล็อกดอก
อ๋อหลวงปู่บัวคำ
อืม
ครูบาอาจารย์ นั่น
หลวงปู่บัวคำ ต่อมาหลวงปู่บัวทอง อืม ปู่บัวทองนี่เป็นน้องหลวงปู่บัวคำ
อ๋อ
อืม มาอยู่ต่อมา เมื่อหลวงปู่บัวทองแล้วก็แม่นหลวงปู่ลี่นี่แหละ
บุญมีก่อนบ่
เออหลวงปู่บุญมี
อืม
ปู่บุญมีมาสร้าง
มาเปลี่ยนชื่อมาเปลี่ยนนั่นใหม่
เออมาเปลี่ยนชื่อใหม่
อืม
อืม ปู่บุญมีมาอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วก็ สร้างแล้วหมดส่วนส่วนแนวแล้วล่ะปู่ลีจังค่อยมาอยู่ อืม
ปู่ลีเพิ่นมาอยู่จักปีก็สองปีติครับหรือปีเดียว ปี
ปีหนึ่งหรือสองปีบ่ นี่ล่ะ
ปีพ.ศ.
อืม
พ.ศ. เท่าใดครับ
สามสอง
สามสอง
อืม สามหนึ่งสามสองนี่ล่ะช่วงนี้ล่ะ
อืม
ปีออกเพิ่นออกไป อืม ปลายปีสามสองปีสามสามผมเลยมาอยู่
อืมเพิ่นอยู่กับไผแหน่ครับปีนั้นพอจำได้บ่
ก็มี ครูบาที่ไปอยู่น้ำเพิ่น อยู่หั่นล่ะเดี๋ยวนี้ อาจารย์เออครูบาหยังแด ไปถามผู้
ครับ
อืม
อยู่มีวัด ผาแดงอะติ
อืมผาแดง
อ๋อ
ยังยังอยู่ ผู้หัวละล้านผู้หนึ่ง
มันมันไปอยู่เลยเหรอวะบัดนี้ แยกแยกกันออกไปแล้วมั้ง
บ่
ครับ
อืม
เก่าๆบ่ค่อยอยู่หรอก
อืมอืมอืม อยู่นี่หลายองค์เด้อยู่น้ำเพิ่นอยู่นี่ อืม แล้วก็ พอเพิ่นไปก็ไปน้ำเพิ่นมัด
คือกัน
แม่นแหละบ่มีไว้อยู่ ผมมาก็บ่มีผู้ใดอยู่
อยากให้
มันก็
หลวงปู่บอกถึงหลวงปู่ลีนะครับเป็นจังไดเนี่ย
อืมหลวงปู่ลี
ครับวันนี้ใส่ปฏิปทาอิหยังเพิ่นหลวงปู่ลองบอกเพิ่นเพิ่นหน่อยครับ
โอ้ ปู่ลีนี่ ปฏิปทาเป็นผู้ บ่แม่นธรรมดาว่าซั่นเถาะ <coughs> เป็นผู้ตั้งมั่นจริงๆ ผู้ตั้งมั่น ในการปฏิบัติ เอาจริงเอาจัง ในการปฏิบัติบ่ ย่อท้อ แล้วก็ ออกจากหลวงปู่ นั่นแล้วก็มาอยู่หลวงปู่หลวงตานี่ล่ะ
ครับ
อืม ได้ยินเพิ่นมาอยู่หลวงตานี่ หลวงเอ่อหลวงตาดอกเรา หลวงตา เคยเล่าเรื่องหลวงปู่ลีให้ฟังอยู่ อืม นี่มันเพิ่นเองเนาะเออหลวงปู่ลีเหรอเว้ยเนาะ
นะครับ
เออเล่าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นไป เพิ่นไปเที่ยววิเวกทางไหนบ่ ปีนั้น หลวงตาเพิ่นว่าที่ไปผู้เดียว
อืม
อืม บ่ให้ผู้ใดไปนำ แต่ว่าหลวงปู่ลีนี่ ไป อยากไปนำเพิ่นก็ไปเพิ่นว่าบ่ให้ไปก็ไป
อ่า
<laughs> ไป ไปเพิ่นพาเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดนำเพิ่นสู่อันสู่แนว อืมเพิ่นนั่งภาวนาก็ นั่งเพิ่นเดินจงกรมเดิน มีมือหนึ่งไปอยู่ไสนอเพิ่นว่า หลวงตานั่งภาวนา ฮ้อนก็ฮ้อนนั่งอยู่ในโกฏ เพิ่นก็นั่งจนอิดแล้ววันต่อไปนั่งภาวนา คือเบิ่งหลวงตา ยังอยู่ในนั่งอยู่ในโกฏเหงื่อซัดซัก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 อยู่ซั่น
อืม
อืม บ้านนี้ก็ โอ้ย เพิ่นก็ออกจาก ที่ภาวนาออกจากนั่งภาวนาแล้ว ว่าหลวงตาฮ้อนหาเพิ่นออกจาก ภาวนานี่ให้เพิ่นได้ อาบน้ำให้เพิ่นได้ อันนี้เย็นๆสบายว่าซั่น
อืม
นี่คือตักน้ำใส่คูไป หิ้วน้ำไปไปไว้ใกล้ๆเพิ่นนั่น นั่งถ่าอยู่หั่นแล้วจอบอยู่หั่นว่าซั่น เออ <coughs> พอดีเพิ่นออกมา ออกมาก็หิ้วน้ำเข้าไปหา เข้าไปหา แทนที่ว่าเพิ่นนี่ว่าซั่น อืม เพิ่นให้ซ้ำว่าซั่น มันเอามาหยังมากวนหยังอยู่นี่ว่าซั่น อ่านั่งภาวนาไปหยังจะมานั่งว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> มันมาเบิ่งหยังตั้งแต่เพิ่นนี่ว่าซั่น เออ มาเบิ่งตั้งแต่ หยังตั้งแต่เฮานี่ว่าซั่นคือบ่เบิ่งเจ้าของหันว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
ดีโอ้ยมันฮ้อนเด้อ คือฮอดตั้งแต่พ่อครูอาจารย์ว่าซั่นมันคือฮอดหยังแต่เฮานี่คือฮอดเจ้าของที่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ่า
ดีน้ำ สงน้ำซะครูอาจารย์ว่าซั่นพ่อให้ครูอาจารย์มันฮ้อนว่าซั่น จับน้ำก็ได้ว่ามันจะเอาน้ำไปส่งเทน้ำทิ่มว่าซั่น เอาน้ำไปให้หิวน้ำไปให้สองคู่เทน้ำทิ่มหมดว่าซั่น
อืม
แต่ว่า เพิ่นเฮ็ดขนาดนั้น หลวงปู่ลีนี่ก็หนักแน่น บ่มีวันไหววันต่อไป
ครับยังอยู่
เออยังอยู่น้ำไปอุปถากอยู่หั่นแหละ นะ
คือพ่อกับลูกเนาะครับ
เออคือพ่อกับลูกแม่นสิเฮ็ดจังได๋ก็อย่า
อืม
อืมนั่นล่ะ จึงว่า ประวัตินอกนั้นก็ ไป เรื่อยๆเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่บรรทัดอยู่เรื่อยๆ
ครับ
มันก็บ่ค่อยได้ ก็ได้อยู่น้ำเพิ่นแต่ว่าชั่วคราวอยู่แต่ว่าของบ่ได้ จำพรรษาน้ำเพิ่นจักเทื่อ
อืม
นั่นแหละ เรียกว่าเพิ่นหนักแน่น
ครับ
อืม เรื่องที่จะอุปถากครูบาอาจารย์นี่ เป็นยอดเลยถึงแม้ ครูบาอาจารย์ ที่ ดุสีดาขนาดไหนก็ถือว่าเหมือนกันกับ พ่อดุลูก หรือยังสั้น ว่าได้หวั่นไหวเลยวันต่อไป ไปน้ำเพิ่นอยู่หั่นแหละ <laughs> น้ำเพิ่นต่อยต่อยไปหั่นละ เพิ่น เพิ่นสิย้ายมอง ไปภาวนาหม่องอื่น ไป ตามเพิ่นไป เตรียมของให้เพิ่นแล้วก็มาเตรียมของเจ้าของ เบิ่งตั้งแต่ทางเพิ่นจะไปก็เห็นเพิ่นไปทางนั้นก็
ตามทันทีเลย
ตามทันที <laughs> เพิ่นบ่ได้สวนเด้เพิ่นบ่ได้บอกเลยว่าจะไป
เออ
มื้อนั้นมื้อนี้ไปเวลานั้นเวลานี้
หูไวตาไวเอาเองเลย
หูไวตาไว ดู หูไวตาไว <coughs> อุปถาก อุปถากไปอุปถากมา เศร้าให้เศร้าให้ เศร้าดุว่าซั่นให้อุปถาก
อืม
<laughs> โอ้ยมันมันบ่ไปดอกซื้อซอบมึงสิว่าตัวซอบมึง <laughs> ว่าสิไปผู้เดียวมันก็คือว่าได้ไปแล้วว่าซั่น
อืมแต่ก่อนเป็นจังไดครับปีเพิ่นมาอยู่นี่ปีสามสองครับ
อืมอืม
สามหนึ่งสามสองนั่นเป็นจังไดครับแต่ก่อนสภาพบ้านห่างบิณฑบาตไกลบ่ครับ
ก็ ท่อเก่านี่ล่ะ
ประมาณเท่าไหร่ครับบิณฑบาตประมาณ
อืม ประมาณกิโลนึงนี่ล่ะอืม
กิโลนึง เนื้อที่วัดมันกว้างปานใดครับ
เนื้อที่ว่าตอนหลวงปู่ลีมาอยู่นี่มันสามสิบไร่
อืม
อืม แต่เดี๋ยวนี้มันก็เขามาซื้อเพิ่มให้ ที่เจ้าภาพมาซื้อเพิ่มให้ปี ได้สองปีมาแล้วนี่เพิ่มให้อีกสามสิบสี่ไร่ก็เลยเป็นหกสิบสี่
หกสิบสี่
เดิมหลวงปู่อยู่นี่ สามสิบไร่ หลวงปู่บุญมีอยู่นี่ เพิ่นสิขุดสาหลายสา มีสาบนหันแด่บนนี่แด่หลวงปู่ลีมาอยู่เพิ่นก็เลยถม ถมลายบอนถมบ่หันแล้วพอผมมาอยู่เพิ่นก็สั่งให้ถมอีก
ถมต่ออีก
ถมต่ออีกผมก็ถมเกือบหมดสู่สาวะ
อืม
<laughs> อืม กุฏิหลังนั้นมันมันเป็นกลมๆอยู่หั่น ปู่ลีมาอยู่
ครับ
ปู่บุญมี เอ่อ ปู่บุญมีอยู่เพิ่นเฮ็ดไว้หั่นเพิ่น เฮ็ดเป็นบันไดขึ้นลงแล้วก็เบิ่ง เฮ็ดอ่างน้ำไว้
อืม
เอาให้พวกกบพวกเขียดมาห้องมานั่น หน้าฝนก็มีน้ำหน้าแล้งน้ำก็บ่อยู่ดอกมันซึม ปู่ลีว่าเห็นมันบ่มันบ่เป็นประโยชน์เพิ่นก็เลยเอาดินเข้าไปใส่ปลูกเขา
อือฮึ
ที่ปู่ลีมาอยู่
ครับ
<laughs> ปลูกเขา ต่อมา เฮามาอยู่เพิ่นก็เลยบอกว่าถมซะคุณ ว่าได้ประโยชน์ดอกถมต้นไม้ปลูกต้นไม้ว่าซั่นเป็นป่าว่าซั่น
อืม
ผมก็เลยว่าถม บ่เอาความเพิ่นอีกละถมตั้งแต่สาอื่น สาหลายสาอยู่ที่เพิ่นบอกให้ถมถม
อ่า
อืมเพราะว่านาแล้งมันบ่มีน้ำ
ครับ
มันก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะเอาไปโกนจากวากเจิกไว้ซื่อๆว่าเสียเนื้อที่ว่าซั่น
อืมอืม
อืมถมปลูกป่าซะว่าซั่น เลยถม อืม
ไม่ได้ปลาใหม่อย่างไรครับในวัดครับ
มันก็มีไม้ ตะเคียนไม้ เอ่อสัก ไม้ย่าง ไม้หลายชนิดอยู่ อืม
สมัย
สมัยนั้นเป็นป่าไผ่
ผู้ ป่าไผ่
อืม อืม
อืม
สมัยครูบาอาจารย์มาอยู่สมัยหลวงปู่หมั่นมาอยู่บ้านค้อ ครูบาอาจารย์มาอยู่นี่เป็นป่าไผ่กับป่าย่าง มี
อืม
มีต้นย่างใหญ่หลายต้นแล้วก็ป่าไผ่ อืม ป่าไผ่ร่มรื่นดี ป่าป่าแค้นป่านี่ปูรี่มาปลูก
อ๋อต้นตะเคียนเนี่ยผู้เรียกปลูก
เออตะเคียนนี่ป่านี่ทางที่ไปกุดเพิ่นนี่ ผมมาอยู่ต้นน้อยๆอยู่ซ้ำนี่ละซ้ำปูมือนี่ละ เดี๋ยวนี้โตแล้ว เพิ่นเที่ยวเที่ยวถามหาเรื่อยอยู่ มาอยู่ผมก็เลย มาบำรุง หาปุ๋ยหา อะไรมาใส่ รดปีสองปีสามปีแรกก็รดน้ำใส่ปุ๋ย มันก็โตเร็วอยู่ ไปหาขี่ข้างข้าวขี่เกียร์
ครับ
มาใส่เอาขี่แกบลงสีมาใส่
อืม
โอ้ยงามไว้ขนาดเพิ่นปลูกต้นไม้นี่หลวงปู่ลี่นี่ปลูกต้นไม้นี่ สิบ่ปลูกคือปลูกปูอื่นปลูก เพิ่นจะปลูกต้นกล้วย สับไปน้ำ
อืม
อืม
ได้ดูดน้ำบ่ครับ
มันจะดูดน้ำไว้ อืม
อืม
เออเป็นเออมีนโยบายที่ดี พอต้นไม้ใหญ่ขึ้น
กล้วยก็ตาย
กล้วยก็ตายบ่ได้บ่ได้ไปบ่ได้ถางมันยากเด้
ครับ
อืม
อืม
อืมพอต้นไม้ใหญ่ขึ้นต้นกล้วยก็ตายไปน้ำ <laughs> ว่านี่ หัวกล้วยเน่าเป็นปุ๋ยต้นไม้อีก
ครับ
แห้งใหญ่ไว้ต้นไม้
อืม
ว่า ปีก่อนสองปีที่แล้วนี่ล้มมา ล้มมาเอาลงโอ้ยหมดไป ตั้งหลายต้นตะเคียน
อ๋อ
น่าเสียดายไม้ตะเคียนหลวงปู่ลี
ครับ
เอาหัก โค่นลงโค่นลงโค่นลงต้นต้นซ้ำ ซ้ำนี่ก็มีต้นซ้ำขาต้นซ้ำใดนี่ส่วนหลาย น่าเสียดาย ก็โทษโทษโทษว่า
แต่ก่อนมันมีมีไผอุปถัมภ์อุปถากวัดเนี่ยสมัยยุคนั้นนะครับยุคผู้ลี่อยู่
หลวงปู่มีอยู่บ่
ครับหลวงปู่ลี่อยู่เนี่ย
ปู่ลีอยู่กับหลวงโตสีไทยไม้นี่ละลงสี
อ๋อวัดอุปถัมภ์อุปถากอยู่นี่
อุปถัมภ์ปตา
ซุมื้อนี้มีกุฏิจักหลังครับหลวงปู่
กูมือนี่มันกุฏิสิบกว่าหลังอยู่แล้ว
อืม มีแม่ชีมีเด็กวัดบ่
บ่ บ่มีไม่ชี
อืมอืม
บ่มีแม่ชีเพราะหลวงปู่ มหาบุญมีเพิ่นบ่เอาแม่ชี
อืมอืม พระเณรจำว่าพรรษาปีนี่ที่แล้วเนี่ยเท่าไหร่
อืมสิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ที่พระสิบเณรหนึ่ง
อืม
ที่เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่สิบเณร กลับเข้าไปเรียนหนังสือ
ครับ
เหลืออยู่พระสิบ
อืม เนื้อที่ก็หกสิบสี่ไร่ละเสมอ
อืมอืม
หลวงปู่มีโครงการเฮ็ดหยังอีกบ่ครับนอกจากซุมื้อนี้เฮ็ดหยังนี่
ก็ มีแด่ โครงการ
ก็เจดีย์เห็นว่าเฮ็ดเจดีย์เฮ็ดอยู่บ่
ยังบ่ทันได้เฮ็ด
อ๋อมีข่าวว่าเฮ็ดเจดีย์
<laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ด <coughs> ว่าสิเฮ็ดอยู่ ว่าจะเฮ็ดเจดีย์น้อยๆเอาก้อนหินมา เลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นซื่อๆดอก
ครับ
ไปหาขนก้อนหินมาขึ้น เพราะว่าเป็นหนี้ปู่บุญมีอยู่ ที่แรกเพิ่นเฮ็ด มี เอาก้อนหินมาเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นแล้วก็เฮ็ดเป็นโพงทั้งนั้นไว้เขาไปนั่งภาวนาอยู่หั่นเด้อ คนหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
อืม ทีนี้มันอยู่ใกล้โบสถ์ เขาแต่สีแต่ไม่เลยมาปรับปรุงโบสถ์ใหม่ มันอยู่ใกล้วิหาร
อืม
มันก็อยู่ใกล้กันสร้างเขาก็เลยว่าขอเอาออกซะ ก็เลยไปขอหลวงปู่มหาบุญมี ขอออกซะหลวงปู่ว่าท่าน ไปกับเฒ่าแก่นั่นละเฮาก็ได้
อืม
ปีสามสี่บ่ ปีสามสี่หรือสามเออสามสี่นี่ล่ะไปขอเพิ่น เพิ่นว่าเอาออกเอาออกตัว แต่ว่าเฮ็ดไม่แทนได้เหรอว่าเพิ่นว่าเอาบ่เฮาได้เฮ็ดแทนอยู่ดีแล้ว
ครับ
<coughs> เฮ็ดแนวอื่นอยู่ได้ว่าเฮาได้เฮ็ดแทนเพิ่น ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่
เอ๊ะรูปเก่าๆของวัดมีบ่ครับรูปภาพเก่าๆมีบ่พอมีบ่หรือบ่มี
อีมันอยู่ไสแด่บุนี่ รูปศาลาหลังเก่าๆมันมีบ่น้อวะ
ครับ
มีผู้ถ่ายไว้บ่บุนี่ อยู่นำไผได้บุนี่ ผมก็บ่ค่อยได้เก็บภาพนะ
ครับ
ก็เลยบ่รู้จัก